ทำไมมันมืดอย่างนี้
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงเหมือนเดิมนะครับ
โอ้มาม่าอยากกิน
มาม้า
ทำไมต้องอุดแอดอุดแอดด้วยวะ
มีมูมูอยู่ในรูปด้วยครับสังเกตดีๆ
โอ้ โอ
มีอะไรอยู่ในนั้นอะ
้
ฮะนี่มัน นี่มัน
อะไรอะ
ผมขอเดาว่ามารุโกะครับ
ไม่ใช่แล้วคุณ อุ้ย
โอ้
ทำไมมันต้องเป็นสีดำด้วยน่าเป็นสีชมพูนะ
ให้มันเป็นสีชมพ
สีชมพู
ู แล้วไงต่อไม่รู้
จำไม่ได้ไม่รู้นะ
เย็ดแล้วอยู่ดีๆไฟก็ดับนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็มีไฟฉายคู่ชีวิตแล้วครับ
แล้วก็มีหมวกคู่ใจ
เย่เท่ดีเหลือเกิน
บลาบลาบลา
เราเป็นตำรวจเอ้ยไม่ใช่เป็นรปภดิ
งี่เง่า
โอ้ ทำไมเราต้องมาเล่นเกมนี้มันจบด้วยวะ
ก็จะได้มีอะไรทำไงครับคุณ
เฮ้ยสุเฮ้ยสุเฮ้ยสุ
เดี๋ยวถ่านไฟฉายหมดเหรอครับคุณ
เออว่ะรีบไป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  let's go โอ้ยกดเต็มที่ไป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 
งี่เง่า
ห้ามช้าห้ามช้า part นี้
ทานนี้เขาบอกว่าถ่านไฟฉายหายากมาก
ทุกอย่างต้องดำเนินไปด้วยความเร็วสู้อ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 ู้
สู้
งี่เง่า
สูงมาแล้วครับเดี๋ยวฮะรีบไปฮะ save ฮะหัว
อ้าว
ต้องไปด้วยความเร็วสูงฮะตอนนี้
ทำไมต้อง save ครับคุณ
กลัวครับ
งี่เง่า
โอ้
มีเสียงสัมภเวสีอยู่นะครับอย่าไปสนใจมัน
ไปไปเราต้องไปต่อแล้วท่านแม็กครับช่วยอธิบายหน่อยครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในแผนที่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงสีแดงนะฮะด้านขวาเป็นประตูหนีไฟเราต้องออกทางประตูหนีไฟนะฮะ
บลาบลาบลา
หรือเปล่าวะเออเราต้องไปห้องอ๋อห้องห้องไฟฟ้า
ด้าน
เชื่อมอย่าอย่าอย่านะเว้ยยิ่งหันยากๆอยู่นะเว้ยอย่านะเว้ยเอาหันผิดทางพอดีเลยโอเคครับแล้วเราไม่ได้ไปประตูหนีไฟแล้วล่ะท่าทางไปเลย
ลุย go go let's go
เดินไปเดินมาอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้นะฮะ
เดี๋ยวโปเก
อะไรหรอ
เดี๋ยวโปเกมอนครับ
เฮ้ยเชี่ย เมาส์ไปเองตกใจหมดเลย
โอ้ โอ้
มูมาอย่างนี้เบยนะแบตยังไม่หมด แบตยังไม่หมดนะฮะ
ชิงอ้าวไม่ใช
อ๋ออะไรอยู่ในกล้องวงจรปิดฮะ
่
มันต้องเป็นพนักงานแน่ๆเลยแต่มันไม่ใช่หรอกนะฮะฉะนั้นเราต้องไปดูนะฮะอันดับแรกต้องไปเปิดไฟก่อนนะฮะ
ฮะ
นะฮะฮะ
ฮะ
โอเคไปต่อนะ อย่าไปสนใจกับ
สงสัยจุงเบย
ฮีโร่ฮีโร่
พานี้ชื่อว่าฮีโร่นะครับ
มันชื่อว่าฮีโร่อ่ะเว้ย
ฮะฮีโร่ก็ได้ครับ
คุณห้ามออกเสียงผิดนะครับวรรณยุกต์ภาษาไทยนี่มันมันต้องออกเสียงให้ตรงตัวนะฮะ ถ้าคุณออกผิดมันจะเป็นโล่นะฮะ
อะไรโล่ครับ
ไม่
ผมไม่เข้าใจครับ
ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้ว
ผมใส่เสื้อบริสุทธิ์ครับ
แล้วเหรอกำอันนั้นมันเป็นตู้อะไรอ่ะเอ้ยไม่ใช่ตู้มันกล่องนี่หว่าเฮ้ยกล่องเพื่อนยากอุ้ย
โอ้
อุ้ยนึกว่าเด็กแมวเชี่ย
นั่น
นั่นอุ้ยอืม
ด่านนี้มันเสียวอย่างนี้เสียวดีอย่างนี้นี่เองครับ
save ฮะไม่รู้อุ้ยเอ้ย
โอ้ อ๋อ
ตกใจ มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว
โอ้ยกระตุก ผมมั่นใจว่าคงจะไม่มีเสียงโปเกมอนแล้วล่ะเพราะว่าผมปรับไว้ดีแล้วฮะ
อ่า โอเคครับ
อันดับแรกเราต้องเดินไปไม่ต้องสนใจ
ไม่มีเสียงโปเกมอนเหรอมึงแน่ใจอ่ะ
เออในอันนี้มันไหนบอกว่าไฟดับทำไมลิฟต์มันใช้ได้วะ
ก็ลิฟต์มันเอาเอาเมาส์
ยัง
โอ้
ไอ้คุณผ่อนเสียงโปเกมอนดิ
นี่ไงเสียงโปเกมอน
เฮ้ยไม่มองไปเองมองไปเองมองไปเอง
เมาส์ไปเองละโอ้
กูเตรียมกูเตรียมกดเต็มที่อะตอนนี้
เมื่อ
ท่านท่านท่าน
เมื่อกี้ save ไปกี่รอบครับเนี่ย
สี่แล้วฮะ
โอ้
อย่านะเว้ย เออมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตุ๊กตาตัวนี้นะฮะ
อ่า
เฮ้ย
เสียงประจำตัว
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
โอ้ ตกใจ
ตกกระ แง่
สวัสดีจ้ะ น่ารักเหมือนเหมือนเคยนะตัวเอง
รู้สึกว่า รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้เธอปรากฏตัวไม่ค่อยจะน่ากลัวอุ้ยเท่าไหร่
โอ้ ตกใจยัง ตกใจยัง
ตกใจตรงแป๊บๆนี่แหละฮะไป
อ่า หมดธุระของเรา
ไหนบอกไม่มีเสียงโปเกมอน
ก็ เอาเถอะ
อย่าไปสนใจครับ อย่าไปสนใจ เรามาเล่นต่อ
รู้สึกว่าในห้องนี้จะมีคนมีชีมีสิ่งมีชีวิตอยู่รวมอยู่ทั้งหมดสามสามสามคนนะฮะ
มีอยู่สองคนกับอีกหนึ่งตัวครับ
เสียงอะไรวะเฮ้ย
แค่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> save อีกแล้วครั้งที่หกนะฮะ คุณต้องช่วยผมนับว่าเราผม save กี่ครั้ง
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรับนะครับว่า save ไปทั้งหมดกี่รอบ
อันดับแรกเราจะอูเราจะเข้าห้องไหนก่อนดี
ต้องเข้าห้องเรียนครับ ต้องเข้าเข้าใช่ครับ
เข้าทุกห้องใช่ป่ะ
ต้องเข้าทุกห้อง
ว่ากูลำบากแล้วนะเข้าทุกห้องเนี่ย
แต่ว่าห้องมันจะเชื่อมกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ฮะอุ้ยเมาส์เมาส์กูไปแล้ว
ไปเองเหรอครับ
เอ้ยอะไรอะ เอ้ยหุ่นหรือเปล่าวะ
อ๋อ
คือไม่ไม่ใช่ ไปละไม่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 ไปฮะไม่ไปมัน
อาจจะเป็นโปเกมอนสักตัวครับ
อาจจะเป็นพลังงานวิญญาณอะไรก็ช่างนี่มันมายืนตรงนี้กูไม่ไปแล้วจะเข้าห้องนี้ เปิด
เปิด
เปิดดิ
ไม่ได้
เชี่ยเราต้องเข้า
อย่า อย่าพูดคำหยาบสิครับคุณ
ขอโทษครับไม่เป็นไรเราเรา เราเรา
เราต้องดิฟนะครับดิฟ
เฮ้ย ต้องนับปะเนี่ย
รอบที่เจ็ดครับ
วัน
อ้าวไม่เข้าแล้วครับ
มันเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ครับ
เนี่ยมีห้องห้องเนี้ย ด้านหน้าครับมี <laughs> แม่งยืนยืนท่าโคตรสวยเลยห้องนี้มีมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเข้าได้แล้วเนี่ย งั้นเราต้องอย่าเพิ่งไปเผชิญหน้ากับมันครับผมว่ามันเป็นหุ่นหรือเปล่าวะ
อ๋อ หรือว่า อ๋อ แมวเหมียว
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หุ่นแล้วล่ะ
มันเป็นน้องแมวนะครับ
เนี่ยเราไม่สนใจอ่ะโอ้แบตเตอรี่
เราจะดีนายมันนะครับ
คุณคิดว่าด้านในนี้ผมจะเจออะไรมาจับกับหัวเปล่า
ไม่มีครับ ผมว่า ตามมาโอ้
เฮ้ย
ใจเย็นเสียคน
<laughs> ครั้งที่แปดฮะ
ครั้งที่แปดนะครับ เราจะมาทับกัน
รู้สึกว่านี้เราจะนับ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 จังเลยนะ
อ๋อ อันนี้จะได้เป็นถ่านไฟฉายนะครับ
เย้ฐานโคตรใหญ่
เราเป็นคนเอาถ่านครับ
อะครับ
เอาคาไล
ดีขึ้นครับไม่มีเลือดติดละ
เป็นธาตุหมู่หนึ่งนะ ใช่หรือเปล่าครับ
อืมใช่ใช่
เพราะมันเป็นอัลคาไลนะครับอู้
เฮ้ย มันหันเองหรือว่ากูกดครับไม่รู้ครับไปดิเฮ้ยเชี่ยอุ้ย
อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้โห
โอ้ยอันนี้ตกใจว่ะครั้งที่เก้าครับ
อันนี้ตกใจของแท้ อันที่แท้
อุ้ย โอ้โห ไอ้เนี่ยช่องแอร์ใช่ไหมเนี่ยเข้าได้ป่ะคุณเป็น
โอ้
Splinter Cell นะครับคุณแซมฟิชเชอร์
อาจจะเจอช่างแอร์ในตำนานอยู่ในนั้นก็เป็นไปได้ครับฮะ
โอ้ยน้ำ คุณดูดิ น้ำลายฟงเต็มหน้าจอเลย
โอ้ แล้วต่อไปเราก็เจอ
โอ้ย อ้าวเด็กแมวจริงด้วย
ไปแล้ว มันไม่สนใจเราอ่ะเซ็งอ่ะ
มีแล้วครับอย่าให้มันอย่าครั้งที่สิบเออครั้งที่เก้าอ่ะ
ครั้งที่สิบ ครั้งที่สิบ
สิบฮะก็คือแบบ ต้องเรียกคุณแซมฟิชเชอร์มาเคลียร์ละปัญหาทางระบบแอร์ฮะเอ้ย ทำไมมันเงียบๆห้องน้ำหญิงไปห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงคุณชอบห้องน้ำแบบไหนครับ
เอาห้องน้ำหญิงครับ
หรือว่าจะเฮ้ย
โอ้สวัสดีจ้ะสุดสวย อันนี้เราคงต้องหนีเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่คุณต้องอย่าส่งเสียงดังนะฮะเพราะว่ามัน
เฮ้ย
โอ้ยตกใจเลยเนี่ยโอเคเราจะไปกันต่อนะฮะเออเออ เฮ้ย save
เรา
แอมแปะ
เราต้องเข้าห้องน้ำสักห้องแล้ว
คุณเป็นผู้ชายหรือคุณเป็นผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงนะชัดเจนนะ
ได้ยินเสียงแล้วครับอีกตัวหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยอีตัวครับ
ชัดเจนนะเราต้องเข้าไปเลยครับมันอยู่ไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้
มันอยู่ได้แต่คุณไม่ยอมอยู่ชิง
ไม่มีแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก็มาครับผมว่า
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
เข้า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 ดิ เข้าดิ
ก็คุณหันไม่ตรงอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะเข้าแล้ว
นั่นไง
save ครั้งที่สิบเอ็ดฮะ
สิบเอ็ดนะครับ
มันก็เรามานับนับ save กันอยู่เลยว่าว่าผม save กี่ทีนะเปิด เปิดมาเจอตัวอะไรผม อืมเปิดออกด้วย
ผมว่า ไม่เจอนะ
ทำไมมันคุ้นๆอ่ะ
โอ้เมื่อกี้เห็นประตูเปิดด้วยครับ
ประตูเรามันจะเปิดได้ไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้มันแง้มออกมาเองอะ
เฮ้ยมันน่ากลัวที่สิบสองแล้วครับ
สิบสองนะครับ
ประตูนี้เปล่าวะ ไม่รู้แล้วเรามาทำอะไรห้องน้ำหญิงวะเนี่ย
นะก็คุณอยาก
ไม่รู้เข้าไปแล้วไอ้เชี่ย
ก็คุณปวดฉี่ไงครับ
เว้ยเราเทียนมาดูนี่เลย
โอ้
ไหน
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่เพื่อนยากอ้าว
เก็บให้เองด้วยดีจังว่ะไม่ต้องล้วงฮะ
แสดงว่า
ไม่ต้องล้วงรับอย่างนี้กูโดนแล้วครั้งที่สิบสามฮะ
สิบสาม
อย่าหันกลัวแล้ว
ไหน
เรา
อู้ เฮ้ย
โอ้
ไหน
เออ
ไม่มี
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
อะไรเนี่ยโอเคเราจะไปห้องถัดไปครับเพราะว่า
อ่ะ สวัสดีจ้ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรนะฮะ
ระบบอัตโนมัติของห้องน้ำจูออนครับ
โอ้ยทำไมมันลุ้นตูลุ้นอย่างงี้วะเสียวตูดเลยเนี่ย
จูออนเป็นมันเป็นระบบอัตโนมัติทั้งระบบนะครับ
หลังจากที่ประสบการณ์การโดนเยิบกันไปในอพาร์ตเมนต์คุณป้านะ
เมื่อกี้ครั้งที่เท่าไหร่นะครับสิบสี่ครับ
สิบสี่สิบสี่
สิบสี่นะครับ
หลังจากที่โดนเยิบกันไปในอพาร์ตเมนต์สิบห้าครับ แล้วอพาร์ตเมนต์คุณป้าทำให้ผมไม่ไม่กล้าโดนเยิบอีกแต่อุ้ยโอ้ยโอ้ย
กระจกมันไม่ส่องหน้าเราสักทีเราอยากเห็นหน้ามากเลย
อ่า หน้าตาหน้าตาคุณมันหล่อเหลาเกินไปครับคุณอย่าดูเลยฮะ
เซ็งนะ นั่น
นะหนานี่ทำไมมันกระตุกอย่างนี้อ่ะ
วัน เดือน ปี
ว่าไม่รอดว่ะ
เกิดหรือไม่เกิด
เฮ้ยเฮ้ยเกิดเกิดเกิด
พวกกู
ปุ๊บ
ปุ๊กกู
ปุ๊บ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 อะไรล่ะ
อ๋องั้นไปห้องน้ำชายต่อนะครับเราจะ
ครั้งที่สิบหกครับ
นะสิบห้า
น่า
สิบห้า เดี๋ยวคนดูเดี๋ยวท่านผู้ชมก็นับกันดูนะครับว่าเรานับกันถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ถูกหรือไม่ถูกก็ช่วยหน่อยแล้วกันเป็นว่าเราต้องเข้าไปแล้วโอ้โห
ตุ๊บ
โอ้ยมีทางเลี้ยวด้วย
ทางเรียกอย่างเงี้ยใช่เลย ถั่วต้ม
ถั่วต้มก็ไม่เข้าแล้ว
ถั่วต้มนะครับ
เฮ้ย
อย่าเขย่าเล่นสิครับคุณ
เสียวอ่ะ โอเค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 ผมจะไม่กลัวอู้มีโถด้วยผมว่ามารุโกะจังเขาไม่คงไม่มายืนฉี่แล้วนะฮะ
โอเคครับ ไม่แน่มาผมว่าจะยืนฉี่ได้ครับใครจะไปรู้
ฮะ ผู้หญิงยืนฉี่สินะฮะโอ้ยครั้งที่สิบเจ็ดครับ
มา
ดีนะครับอยากจะบอก
<laughs>
ไม่ละไม่ละ ไม่ดีนะไม่ดีอย่าพูดถึงครับอย่าพูดถึงโอเคเราจะเดินมาห้องน้ำอย่างสบายจวยนะฮะ
นะ
เข้าห้องน้ำเสร็จก็สบายจวยกันอย่างนี้นี่เองอุ้ย
อ่ะ
ไม่มีมันไม่มีกรอนนี่มันคุ้นๆนะคุณ
โอเคครับเข้าไป
แม่แม่นั่นไง
มันไปเองแล้วเหรอครับ
แปลกอีเวนต์แล้วกูปวดฉี่แล้วจริงๆเนี่ยอย่าอย่าหัน
ครั้งที่สิบ สิบหกนะครับ
อย่าอย่าหันอย่าหัน
สิบหก
เสียงเสียงที่คุ้นเคยกับภาพที่คุ้นชินนะฮะมันก็คือ เยี่ยม
โอ้
โอ้มาเป็นตัวให้นายครั้งที่สิบเจ็ด
มาแต่มาแต่ขนหรือเปล่าครับ
มาแต่เอ้ยไม่มันเปิดแล้วได้ไง
ขนจมูก
ตุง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  ยังกะยังกะได้ยังกะดูงิ้วฮะตอนนี้
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
อุ้ยอุ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันเราต้องคงต้องก้ม
มันต้องก้มดูด้วย
โอ้ทำไมมันมาอย่างนี้ไม่น่ากลัวเลย
โอ้ย ว่าแต่เธอมาทำโอ้ยโอ้ยมีมีไอ้นี่อีกแล้วครับ
สิบแปดครับสิบแปด
ถ้าถ้าเกิดคุณไม่ระวังนะคุณมีมีโอกาสจะโดนเยิบได้สูงมากนะฮะตอนนี้ โอ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้เล็กลงด้วยเล็กลงด้วย
คราวนี้มันมาเร็วแปลกๆ โอ้ยกูไม่ได้ล็อกเนี่ยดูสิเฮ้ยเชี่ย ขอโทษครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ยผมยังไม่อยากโดน
จะรอดไหมจะรอดไหม
โดนเย็บสิบเก้าครับ
สิบเก้าครับ
เชี่ยอย่าอย่าอย่าแดงดิ
อ๋อรอดมั้ง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เออ
เป็นว่าเราก็ มึงจะมาส่องทำไมตอนนี้ โอเคครับไปไปต่อ
อะเมื่อกี้อะไร
ส้วม
อ๋อส้วมครับ
โอ้ย โอ้สมองโอ้ยอย่าเชี่ยหันเจอเด็กแมวนี่กูซวยนะโอ้ยเปิดตูเปิดให้เองด้วยอัตโนมัติจริงๆ
ก็ประตูจูออนอัตโนมัติไงครับคุณ อ่ะครั้งที่ยี่สิบครับ
อุ้ยอันนี้มันมี
มีอะไรครับ
<laughs> คุณไม่เห็นเดี๋ยวผมส่องให้ดูดีกว่าเฮ้ย ยี่สิบ
อ๋อ
<laughs> โอ้ยโอ้มีกระดาษฮะกระดาษกระดาษ
อ๋อกระดาษใช่ครับ
โอเคไม่ต้องเก็บหรอก
ต้องต้องกระดาษต้องเก็บ
ไม่อยากหันไปเก็บเปลืองแบตนะฮะหันสามวิ
กระดาษต้องเก็บครับ
มันใช่กระดาษเหรอมัน
ใช
แดงโอ้โหนี่มัน
่
อ๋อรหัส
รหัส
รหัสต้องไปกดนั่นเองนะฮะโอ้โหกูซวยเต็มที่แล้วเนี่ยมีมีกุญแจหนึ่งส่วนสามดอก
อ๋อ
<laughs> ต้องเก็บให้ครบสามแผ่นนะครับมันมันจะได้ครบหนึ่งดอกนะฮะนะครับผมอ่ะไปกันต่อดีกว่า
เราปิดประตูห้องน้ำตอนไหนเนี่ย
เออวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันเองดิ
หันเองเหรอครับ
เออ จ๊ะเอ๋
เดินเนี่ยครับ
เมื่อกี้คุณเห็นปะล่ะ
ไม่เห็น
เออเดี๋ยวไปดูเฮ้ย
อะไรเหรอ
ไปไป
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป เห็นอะไรเมื่อกี้
รอยมือครับ
ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ด หรือเปล่า
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ยี่สิบสองวะเอาเอาเป็นว่ายี่สิบสองแล้วกัน
อ่ะยี่สิบสองก็ยี่สิบสอง
ต่อให้หนึ่งครั้งแล้วต่อให้ดูซิว่าเราจะเล่น <coughs> เล่น
แต่ เราจะ save ทั้งหมดกี่รอบ
เราจะ save ทั้งหมดกี่รอบจะมันจะเท่ากับเหมือนกับเล่น Metal Slug หรือเปล่าครับแบบตายได้เรื่อยๆ ไป
เมทัลสลักมันก็เออ
เปิดโอเค ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามโอ้
<laughs> มันทุกจังหวะจริงๆครับมันขาดไม่ได้ครับมันเป็นจังหวะ
อยู่ไม่ได้
มันอยู่ไม่ได้อ่ะ
มันอยู่ไม่ได้ เริ่มผู้คนเริ่ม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 จะพูดตามผมได้แล้วนะครับไอ้มันอยู่ไม่ได้เนี่ยขนาดผมไปอุ้ยทางทางทางขนาดผมไปพูดตามคนอื่นมาเนี่ยโอเคไปต่อนะฮะ
เราจะต้องเลี้ยวซ้ายครับอู้
เฮ้ยจะ เฮ้ยจะ
อู้
มึงจะหันอะไรนักหนาวะ <laughs> โอเคไปต่อ
ตามซ้ายหรือขวา
ต้องซ้ายครับเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยจะ เฮ้ยจะ
เล่นอะไร
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับเพื่อความสนุกยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
<laughs> ไปต่อเลยอู้อู้เด็กแมววะเนี่ยเด็กแมวเด็กแมว
ไหนไหนไม่มี
ทำไมต้องมาเจอห้องนี้มันมีรอยประจำเดือนอยู่นะ
อ๋ออ๋อ อ๋อประจำเดือนนะครับมันเป็นรอยประจำเดือนอย่าคิดมากครับเซฟ
<laughs> โอเคยี่สิบห้า
โอเคเข้าไป
<laughs> โอเคต้องเข้าทุกห้องเนี่ยแล้วมันอ๋อจะมีทั้งหมดสามห้องครับแล้วห้องนี้มันจะมีที่อะไรบ้าง
มีรอยประจำเดือนไหมครับคุณ
หนูตายป่ะผมว่าคุณคิดในทางไม่ดีมากไปแล้ว
ประจุประจำเดือนครับอย่าหนูมันไม่ตายง่ายๆหรอกครับ
โซฟีขอปกป้อง
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวโดนเขาด่าเรื่องโฆษณาครับอย่าพูดนะคุณ
ยี่สิบหกโฆษณาไปเถอะ โฆษณาพวกพี่โหเรามันมีโฆษณาแล้ว
วัน
เดือนเกิด
ทู
นะ
เกิด
<laughs> นับไม่เคยจะตรงกันเลยนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไป
<laughs>
ไปกัน
เราเคยเราเคยพูดตรงกันบ้างไหมเนี่ย อื้อ
ซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
ซ้าย ขวาด้านขวา
ขวาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้มันเป็นหุ่นนะฮะ
ไม่ใช่หุ่นครับไม่ใช่หุ่นผมว่า
หุ่น ไม่รู้กูหันจนลืมลืมทิศเลยทีเดียวนะ
ขวาครับขวา ผมว่าไม่ใช่หุ่น
หุ่น อุ้ยโอ้โหปุ๊บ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 ยี่สิบยี่สิบเจ็ด
อ๋อหุ่น โอ้
โอ้ย
มันจะทำเราตายเพราะหุ่นเนี่ย
ไอ้เฮ้
โอ้
หานมากอะตอนนี้ ว่าแต่เราอยากรู้คุณบริษัทอะไรเนี่ยบริษัทขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเนี่ยมันน้ำลายฟงใส่หน้าจออีกแล้วอุ้ย
โอ้ โอ้
อุ้ย
อ๋อ
เฮีย
มันจะมาเยอะอะไรนักหนา
ก็นั่นน่ะแหละปัญหาเราเลยเนี่ย
โอ้นั่นนั่นอะไรแวบๆอ่ะ
ผ่านไปฉวยเปล่า
หันไฟฉายผู้น่ารักใช่ไหม
มันก็หันยากนะครับเกมนี้ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดแล้ว
เมื่อกี้ยี่สิบเจ็ดอันนี้ยี่สิบแปดไงคุณก็รู้ผม save ถี่ขนาดไหน โอ้ยน่ากลัวไอ้หุ่นพวกนี้จริงๆเลย แล้วทำไมตัวเดียวมันใส่เสื้อ
อ๋อ นะมันก็แปลกๆดีนะครับเพราะฉะนั้นเราว่าผมว่า
เฮ้ย เฮ้ย ตกใจดิ
ผมว่าต้อง save ครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ
คุณบอกให้ผม save ไหมเนี่ยผมไม่ได้ save เองเลยนะ
ก็เดี๋ยวผมว่าใส่เสื้อมันน่าสงสัยอ่ะ มันน่าสงสัย
อ๋อสงสัยเธอไม่คงไม่อยากโป๊นะฮะเราต้องใส่เสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้รหัสอยู่นี่อันนึงแต่ว่าเราต้องอยู่ใกล้ๆกับถุนตรงนี้ไว้เราจะเจอของดีครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเราต้อง
save อีกรอบรอบที่สามสิบ
สามสิบครับ อ่ะ
สามสิบแล้วก็เก็บอ่ะ
ว่ามีอะไรแปลกๆกว่าห้องนี้มันง่ายๆมีเลขเก้าเลขหกครับแล้วก็สุดท้ายมันคือเลขอะไรคุณพยายามคุณสามารถเดาได้ไหมฮะ
เออ เอ้เลขตรงกลางครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อ่ะ ขยับเองแล้ว ฮะ
เฮ้ยไม่ไม่เมื่อกี้หุ่นมันเป็นอะไรไม่รู้ พี่ป๋อง พี่โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้โหมาเป็นตัวอีกแล้ว
สวัสดีจ้ะ แหม
อุ้ย
ผมว่าถ้าเกิดมันพ่นไฟได้มันคงพ่นไฟแล้วล่ะครับ
ถูกต้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กเลยกดเมาส์กิ๊ก
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยตกใจอ่ะ เลอใส่เลอใส่ผมทำไมครับผู้หญิง โอ้
กระโดดจับหัว
เมื่อกี้มันกินหัวเราได้มันคงกินสามสิบเอ็ดครับ
เกือบแล้วคุณคุณคุณเกือบพลาดแล้ว
เห็นป่ะผมบอกแล้วมันใส่เสื้อมันน่าสงสัยอ่ะ
ใส่เสื้อมันน่ารักดีใช่ไหม
ใช่
จริงๆเธอก็น่ารักมาตั้งแต่ part แรกแล้วนะ
แต่ part นี้น่ารักเป็นพิเศษเลยครับ
นะจริงๆเหรอ ไม่รู้แต่ทำไมมันดูลื่นๆเนาะ อุ้ยเสียงอะไรโอ้เสียงเท้านะฮะเราจะไปครับไม่ยิ่ง
สามสิบสองครับ
รู้สึกมันอารมณ์เดียวกับเก็บกระดาษ Slender Man นะฮะ นะครับนะนะครับครับ
ครับ
เดินอุ้ยผิดทาง เอาเฮ้ย อ๋อประตูอยู่นู่น เอ้ามันมีประตูตรงนั้นแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มีเหรอ
เดินเข้าไปดูนม
เอ้ยไม่ไม่ตอนเราเรามาเรามามาจากด้านนี้ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยอ๋อนี่ไงออกทางนี้ครับผมไม่
อ่าเราไม่เข้าประตูนั้นเหรอครับ
ไม่เสี่ยงครับเดี๋ยว
เสี่ยงดีกว่าเผื่อมีไฟฉายครับคุณ
ไม่ไม่ไปอ่ะ
เราต้องต่อชีวิต
ไม่ไม่พอพอสามอัน
สามสาม
อ่ะสามก้อนแรงสามเท่าฮะไม่ใช่มันสีแดงสีแดงแรงสามเท่าครับ หุ่นเดี๋ยวนี้หน้าตาน่ากอดจังเลยต้องไปกอดเธอละ เธอจ๋า
ตอนแรกมันทำท่าอย่างนี้เหรอครับ
คุณอย่าพูดให้ผมสงสัยเลยครับ
อู้
อ่ะคุณต้องเก็บความสงสัยนั้นไว้ในใจครับเราต้องทำภารกิจของเราต่อนะ
โอเคครับมา
เก็บอันนั้นเก็บความสงสัยทั้งหมดที่มีเอาไว้ในใจนะฮะ
ก็ยังเป็นประจำเดือนคาบยังอยู่นะครับ
มันก็ยังอยู่ดิก็เดินเข้ามาก็ยังอยู่เออ
สงสัยเขาไม่ใช้ผ้าผ้าอนามัยนะครับ
เฮ้ย เลิกพูดเรื่องนี้เถอะ <laughs> มันมากเกินไปนะฮะ แต่ดีเราอาจจะเปิดมาอาจจะเจอกล้วยเป็นๆสักหัวเท่าไหร่ละ
สามสี่
<laughs> สี่ทีด้วยเหรอ เฮ้ย
ทำไมมันมันเสียงอย่างนี้ด้วยไม่เข้าใจเลย
<coughs> เฮ้ยจับมือทำไมเนี่ยอุ้ย
<laughs>
ผีผีไม่จับครับในเกมไม่จับมันอ๋อนี่เราอยู่ที่หน้าสตูดิโอนะ
ต้องทางขวา
ด้านหน้า ด้านหน้าก็หมดแล้วนี่เราไป
ก็ต้องไปทางซ้าย
เราไปออฟฟิศแล้วไปห้องน้ำแล้วไปสตูดิโอแล้วแปลว่าต้องที่เหลือก็เป็นลิฟต์ครับแล้วก็ห้องสุดท้ายแล้วล่ะ โอเค
อ่ะ go
สองก้อนสุดท้ายกับชีวิตที่เหลืออยู่อุ้ยเด็กแมวไม่ใช่เหรอก่อนได้แค่บอกว่า
ไม่ใช
สองดิสองดิ่
เมื่อกี้คุณก็พูดไปรอบหนึ่งแล้ว
ไปใช้ รู้สึกว่าเราเราจะสั่นนะฮะ สั่นนะฮะสั่นสั่น ไม่ต้องกลัวครับมันคือสั่นสู้นะฮะสั่นสู้ไป
สัน หรือว่าเด็กแมวครับสามสิบห้า
ทั้งที่ <laughs> นึกว่าคุณจะไม่นับแล้วนะเนี่ย
เด็กแมวหรือเปล่า
เด็กแมวเขา
หน้าเหมือนเลยอะ
เอ้ยหุ่นมันมีหน้าด้วยเหรอวะ
ใครมาซนแถวนี้เนี่ย
ด้านนี้มันมีอะไรเมื่อกี้เนาะเป็นช่องๆเฮ้ย โอ้ยเงา หาเอ้ย
ประตูครับ
ประตูแต่เข้าไม่ได้เพราะว่าดูจากแมปแล้วเข้าไม่ได้ฮะ ไปต่อฮะ
สามสิบหก
โอเค <laughs> ลืมนับเลยเนี่ยสามสิบหก
ใครมามือบอลแถวนี้เนี่ย
ใครมามือบอลแถวนี้
มือบาสเนี่ย
เอ้ยโปเกมอน
เสียงโปเกมอนมาแล้วนะครับ
กูว่าไม่มีแล้วนะ
<laughs> เราขอตั้งชื่อเสียงนี้ว่าเสียงโปเกมอนนะครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเหี้ย คุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าต่อไปเราจะเจออาจจะเจอโปเกมอนก็เป็นได้นะฮะ
ก็เนี่ยโปเกมอนเต็มเต็มกำแพงเลยเนี่ย
ไม่ใช่ละเราต้องค่อยๆชี้ผนังครับแล้วค่อยๆเลี้ยวครับเป็นโจรมุมตึกวันนี้อู้
โอ้โห ใครมามือบอลแถวนี้เนี่ย
โอ้ยกระตุกด้วย สามสิบ
สามสิบแปดครับ
แปดนะฮะ มันทางเดินมันยาวไกลอุ้ย
อ่ะอ่ะ
กูว่างานงานนี้มีมีเจอว่ะฮะเจอครับสามสิบเก้าสี่สิบยังสามสิบเก้าเออสามเก้า
สามเก้าครับ
ถ้าเดินผ่านลิฟต์นี้ผมว่า
เดินผ่านลองดู
คุณเห็นอะไรบ้างล่ะ
โอ้โห
มา
เต็มเต็มเลยเห็นไหมครับ
มาเป็นเท้ากันอย่างนี้ละมาโอเคเจออะไรต้องเจอครับ
เราจะเดินผ่านครับ อ่ะ มันไม่ยอมให้เราเดินผ่านอ่ะ
มึงหันทำไมอ่ะพี่ โอ้ยโปเกมอน โอ้
สวัสดีจ้ะ
โอ้ย โปเกมอนใจเย็นเด็กแมว
เด็กแมวมันเป็นโปเกมอนนะครับคุณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแมว โอ้ย โอเค ตัดไปนิดนึงแล้วกันนะครับ